โอ้ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารเนาะ เมื่อกี้ไปเก็บมาได้มาสองชั้นนะฮะ สองชั้นพอละ เผอิญเอาไปแกงไม่หมด แล้วก็เราการถนอมอาหารเนาะ เราก็จะเอามานึ่ง นึ่งโดยที่เราใส่เกลือเป็นทีละชั้นละชั้นอย่างเงี้ยเข้าไปนะ พี่ๆ คนไหนที่ว่าไปหาเห็ดมากินไม่หมดนะ แล้วก็เอาไปนึ่งครับ นี่ แต่โรยเกลือไว้หน่อย โรยเกลือเสร็จแล้วก็ปิดไว้ เอาไปนึ่ง เอาไว้เก็บกินครับผม นี่นะครับ ปิดให้มันเต็มๆ เลย นี่ โอ้ ลืมเอาใส่ นี่ ห่อไว้ก่อน นี่ สองชั้นเต็มๆ เลย ชั้นล่างเป็นเห็ดอีกอันหนึ่ง ยัดใส่เอาครับ อันนี้ข้างล่างเป็นเห็ดอีกอันหนึ่ง ที่เราเอาเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งเนาะ การถนอมอาหารนี่ก็ดีนะ เราอยู่แถวนี้ในป่า ตุนเสบียงไว้ครับ เอาไว้กินได้ทั้งปีเลย เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปแช่ไว้ใน นึ่งไว้อย่างเงี้ยครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้ง รอมันแห้งนะ รอมันแห้งเสร็จแล้วเราก็นำมาเก็บ แล้วก็เอามาใส่ฟรีซไว้เนาะ ฟรีซไว้เวลาเราอยากจะกินอย่างเงี้ย เพราะเห็ดมันมีปีหนึ่งมันมีแค่ไม่กี่เดือนครับผม เราก็เลยหาวิธีที่ว่าเราจะเอามากินเก็บกินไว้ได้นานยังไงเนาะ ก็ที่บ้านนี้ก็เอาไปนึ่งนะ แล้วก็ทำแหนมเห็ด ทำแหนมเห็ดแล้วก็นึ่งกับน้ำพริกข่าเนาะ เรากินกับน้ำพริกข่าได้อย่างเงี้ยนะ มันมีอยู่หลายๆ อย่างนะครับ เพราะว่าเราทำนี่นะ เพราะว่าเกี่ยวกับเห็ดนี้ที่เราจะนึ่งแล้วฟรีซไว้อย่างเงี้ย นึ่งแล้วให้เราฟรีซไว้นี่เรายังให้ที่ว่าเราเอาไปเก็บกินนะเนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซต่างๆ เนี่ยครับผม ในการทำถนอมเห็ด แต่ว่าส่วนมากจะมีบ้านผมก็จะมีพวกเห็ดไข่ห่าน หรือว่าเห็ดละโงกเนาะ ที่เอามานึ่งตัวเนี้ยนะ แล้วก็เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน แล้วก็มีเห็ดอะไรอีกเนาะ ที่ออกสีเหลืองๆ พวกนั้น แล้วก็มีเห็ดโคนบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ย ในการที่เราจะเอามาถนอมอาหารนะ คล้ายๆ กับหน่อไม้แหละครับ เราจะเก็บไว้กินให้ได้ 1 ปีได้ยังไงเนาะ มีวิธีการนึ่งอย่างนี้แหละ เราใส่ถุงแค่พอมื้ออะนะ เดี๋ยวผมทำนี่ผมจะทำแค่พอมื้อ พอมื้อ เสร็จแล้วเราก็นำมา เอามาใส่เนาะ พอมื้อ พอเสร็จว่าเราเสร็จแล้วก็เอามาทานอะ ผมไม่ได้ใส่ถุงใหญ่นะ เนี่ยถุงแค่นี้แหละ เพราะว่าผมกินทีละมื้อ ก็พอดี พอดีมื้อหนึ่งเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ กับการถนอมอาหารในการเก็บเห็ดนะครับ